สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้าแอดสวัสดีนะแบบน้าแอด
สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับหลานๆ <laughs> เล่นถึงเล่นถึงเล่นหลานๆเนี่ยวันนี้อยู่ที่นี่สุขุมวิท
สุขุมวิท
สุขุมวิท
ยี่สิบหก
ครับผมคือเราตามลายแทงมาจากใน Facebook เขามากินอะไรราเมง
เขาบอกว่ามีราเมงพิเศษคือชามมันยักษ์ เครื่องแน่น
และคือเรื่องของเรื่องเหมือนแบบว่าสไตล์ร้านเป็นเหมือนญี่ปุ่นแท้ด้วย
ญี่ปุ่นเคยไปเหรอ
เคยดิ
ญี่ปุ่น
เอ้ย YouTube ไง
ดูเอา
ดูเอาใช่
ก็คิดว่าไปแล้ว
ไม่ <laughs> ใช่ผมก็อินไปเรื่อยอ่ะ <laughs> ใช่ชื่อร้านอะไรที่เอามา
อ๋อ The Grand Ramen Yume มั้งไม่ไม่ชัวร์อันนี้ไม่ชัวร์นะ
อันนี้ไม่ชัวร์แต่มันอยู่แบบว่าเหมือนต้นซอยยี่สิบหกเลยอ่ะ
ใช่คือเข้ามานิดเดียวอะ
หุ้ยแต่ผมมองคร่าวๆบรรยากาศร้านเนี่ยผมบอกเลยว่าญี่ปุ่นแท้
แล้วใช่หรือเปล่าร้านนั้นนะที่มอง
<laughs>
<laughs> ยังไม่มั่นใจเลย
อ๋อไม่ใช่ที่ร้านนวดนี่หว่า
เออไม่ใช่เออร้านนวด
อ๋อไม่ไม่น่ามีราเมงหรอกมั้ยเอางี้เดี๋ยวเราเดินหาก่อนไม่รู้ว่าร้านไหนเด้เนอะ
ไป หาร้านราเมง
หาร้านนวดเด้เมื่อยชิบหายเลยมีป่าวะ
นวดแบบคนแก่นวดปกตินวดแบบคนแก่นวดปกติ
อะไรนะ นวดกระเจียวเลย
ไป อันนี้คือเลือก
เลือกราเมงอยู่อืม
ราเมงอยู่ ก็ไม่น่าใช่นะ เอ๊ะมันจับไม่น่าใช่แล้ว
ไอ้นะจานเบลเลอร์เลย <laughs> อุ้ยแล้วรอกันบานเบิดหมดเลยนะจริงๆเดี๋ยวเมื่อกี้ผมดูเมนูคร่าวๆแล้วเขาบอกว่ามันมีแนะนำที่แนะนำใช่มีแนะนำอยู่แล้วใช่ไหมพี่
มีไอ้นี่ก้อยคั่วเนื้อ
มีก้อยคั่วเนื้อเป็นก็บ้าเหรอ
แล้วก็ <laughs> เอา
ข้าวแกงกะหรี่
ร้านราเมง
ราเมงเออใช่ราเมง
ร้านราเมง เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราพูดข้าวแกงกะหรี่อะไร
อะไรนะ
เราเหมือนไม่ไปจากเรื่องอื่นเลยนะ
อ๋อนี่ป้ายติดเต็มเหมือนมีข้าวแกงกะหรี่สามร้อยด้วยนะ
ใช่
เออ
บิ๊กไซส์
สายแข็งอ่ะเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มครึ่ง
อืมเข้ามานี่จะมีพี่โพกผ้าขาวม้ามาตอนเดินเข้ามากูจะสั่งเนื้อแดดเดียวแล้วนะตอนแรก แต่ว่าเขาทำไอ้นี่อร่อย
มาอยู่กรุง
ราเมงอร่อยหิวแล้วเนี่ยเออกินทั้งสี่จาน
ราเมง
กะเพราเลยเซเว่นอ่ะ
ไม่มี ไม่มีขาย
จึงโอนิซึกะโอนิกุนิกุกิโอนิซึกะ
อะไรนะ รองเท้าเปล่า <laughs> ฟังผิดเพลงปะเนี่ย
แพงไหมว่าจะซื้อสักคู่
โอ้มันฟังม้วนไหนมาวะ ที่
มาแล้วมาแล้วเราได้ที่แล้วคือที่เนี่ยมีสองชั้นนะ
ใช่
มามาเราสั่งกันสักหน่อยไหม
ได้
ถ้าเข้ามาเนี่ยคือเด็ดๆของเขาจะเป็นรามึงนะครับผม
ราเมงว่า
ห้าบาทสิบบาทเอาไว้ก่อนกันเหนียวเออที่นี่คือเขาเขาเออเขาเด็ดราเมงอ่ะ
เพราะว่าร้านมันราเมง เขาชูนะเขาชู
เออเขาชูราเมงเลยที่เนี่ยเดี๋ยวเราถามเขาว่าอะไรคนกินเยอะสุด
ไอ้นี่ไงหมูผัดกุ้ยช่ายแน่เลยกินเยอะสุด
มีไหมมีผัดมีผัดผักบุ้งไฟแดงไหมพี่บ้าเหรอ
อันเนี้ยเยอะกินเยอะสุด
เอออันนี้คนกินเยอะสุด
พี่อ้นอันไหนก็ได้แต่ว่าสั่งเป็น
เอากะเพราถาดครับผม
บ้าไม่มี
<laughs> พี่อ้นอัพเป็นไอ้นี่เลยเป็นข้าวเปล่าสามร้อย
เออ ก็เปล่าเดียว
หรือไม่ก็ไอเนี่ยสั่งเป็นน้ำซุปอย่างเดียวสามร้อย
เออ
ไม่ต้องเอาเส้น <laughs> ทุกเมนูอัพได้หมดสามร้อย
ไม่มี ใช่
เออที่นี่พี่อ้นเอาข้าวแกงกะหรี่สามร้อยไหม
ได้
เอาอะไรสูตรพี่อ้นได้อะไรอ่ะ
ถั่วงอกสามร้อย
เอาถั่วงอกสามร้อยเลย
ไหวไหม
เอาแดกให้เหม็นเขียวเลย <laughs> เออหมูทอดดีกว่า
แกงกะหรี่มันต้องกินกับทงคัตสึแล้วพี่ก็อันนี้ใช่ไหมบะหมี่เต้าเต้าเจี้ยวหมูซีอิ๊ว
เออ เอาน้ำเปล่าสามร้อยพี่
กระเพาะแตกเลยนะโอ้เก็บน้ำขนาดนั้นอะ
ไอ้เหี้ยเก็บเป็นอูฐเลย <laughs> นึกว่าอูฐเดินได้ไอ้สัตว์น้ำเป็นไงบ้างคุณ
เออ อ๋อไอ้นี่น้ำใบหนาดใช่ป่ะ
น้ำใบเตยเล่นสักกลัวผีเลย <laughs> อันนี้ของใครครับเนี่ย
ผมดิ ของผมเป็นบะหมี่เย็นผม
เออมันก็เย็นๆอยู่นะคุณหน่อย
เย็นมันจะกินกับ
อร่อยนะ
เอาดีกว่าเดี๋ยวกูเปลี่ยนจานดีกว่าพี่เดี๋ยว
ฮะ
โอ้โห
ยังเออ
อันนี้คือเซตของบะหมี่เย็นใช่ไหมฮะ
อันนี้คือเป็นบะหมี่เย็นที่นี่เขาบริการตัวเองเรื่องช้อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อันนี้ของใครอะพี่ไหนลองกินนะ
เอ๊ะ อันไม่ใช่ขยะขยะเขา
อ๋อก็ดีครับ ไอ้เหี้ยหมูทั้งฟาร์มเลยนะเนี่ยไอ้สัตว์เดี๋ยววะ เฮ้ยเหี้ยหมูอร่อยว่ะ
ของใครเนี่ยเซตนี้
ของมึงอะ
เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
<laughs> บ้าบอคุณบ้าบอบ้าบอ เย้
ให้หนักๆครับผม
ไอ้เหี้ยพี่กินหมดเหรอ
โอ้โหแล้วที่
โอ้ยข้าวนี่แน่นๆเลยนะนะ
โคตรเดือดเลยอะ
เหี้ยเดือดเดือดเดือดมากเดือดมากพี่ อบนี่มาแล้ว บะหมี่ต้มยำอันนี้ใช่ไหมพี่ โอเคครับผม เฮีย น่ากินว่ะ
คุณองคชาตยังไงฮะ
คุณจิงจุ้งครับเราได้เมนูทั้งหมดมาแล้วครับ
ครับ ครับผม
อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นของพี่อ้นข้าวแกงกะหรี่หมูทอดราคาสามร้อยบาทมึงสั่งได้ป่าเถื่อนมากกูบอกเลยว่าถ้าไม่หมดกูไม่ช่วยแน่นอนแต่เขาถ้าไม่หมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาสามารถห่อกลับบ้านได้ฟรีๆไม่มีการบ่น
ห่อแยก ห่อแยกเหรอ
ไม่ห่อรวมไปเลย
โอ้โห
ในถุงเดียวอะ
สำรวงเลยนะ
<laughs> รอเป็นพระธุดงค์เลยทีนี้ <laughs> เราลองชิมไหมอันนี้คือเมนูถือว่าเป็นเมนูแนะนำของเขา
แต่ละอย่าง คนสั่งเยอะมากอันเนี้ย
มากมากมากจนแบบว่าทำไม่ทันอะในวันวันหนึ่งอะเอาลองตักมา
อืม
เป็นเลอร์เลยดูเลยหมูเป็นแผ่นเลยนะ
ต้องกินกับหมูทอด
อืม
โอ้โหหมูจันหนูนี่หว่า
โอ้โห นี่นี่ยันเลยเนี่ย ลองดู
เออเออกินดู
เฮ้ยเฮ้ย
อร่อย
รสชาติดีอ่ะก็ดีเลยอ่ะ
อืมอร่อยปาก
ลำบากเติด
<laughs>
โอ้บ้าบอ มันคือบะหมี่เย็นใช่ไหม
ใช่มันต้อง
เหมือนทุกอย่างจะเย็นหมดอ่ะ
ใช่
บะหมี่ก็ต้องเย็นน้ำก็ต้องเย็น
ก็เอามา โบ๊ะบะแล้วก็เนี่ย
นี่ฮะอ๋อแค่นี้
ใช่ แล้วก็แค่
แล้วพวกนี้ กินแก้มไปเหรอ
อืม
โอ้ยแล้วหมูแบบคือผมบอกเลยหมูโหดมากโอ้โห ความแผ่นของมันอะเนาะ
กูไม่รู้มันใหญ่ยังไงอ่ะ
เออดูเดี๋ย
หมูทั่วไปอ่ะเนี่ยเหรอ
ดูเดี๋ย โอ้ยเหี้ยชิ้นเบลอเลยอะ
เบลเลอร์เบลเลอร์
<laughs> เป็นคนที่ไหนวะเนี่ย
แวะแวะไม่ได้ไงวะ
โอ้ยชิ้นเบลอ คือเหมือนหนาแต่นุ่มนะ
นุ่มนุ่มนุ่ม
ใช่หมูเขานุ่มมาก
ทำอะไรมาทำไมนุ่มขนาดนี้วะ
ไอ้นี่มั้งคอมฟอร์ตร้อยป่ะ นุ่มเจียวพวกช้อนกับจานแบ่งเนี่ยสามารถเดินไปหยิบได้เลยนะครับ
คือสามารถช่วยตัวเองได้เลยตรงเนี้ย
ช่วยตัวเองได้เลยตรงนี้ได้เหรอ
ไม่ได้คนละช่วยคนละช่วย
ฮะ
คนละช่วยคนละช่วย
<laughs> ถ้าใครอยากมาเนี่ยย้ำอีกทีว่าร้านอยู่ที่สุขุมวิทยี่สิบหก
ยี่สิบหก เลี้ยวเข้ามานิดเดียวอยู่ขวามือ
ใช่ครับผมแป๊บหนึ่งนะกูจะต้องคุกยังไงเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย บะหมี่โหน่งนี่หว่า
ใช่ป่ะถ้าบะหมี่โหน่งกินไปก็เล็ดเลยนะ
เออ มาเลยเหรอ
ไม่ต้องเบ่งเลยนะผมขอชิมน้ำก่อนแล้วกันน้ำจะเป็นแดงๆเหมือนแบบ
อืม
เต้าเจี้ยวเขาอะนะ โอ้ยมันมันไม่ใช่เต้าเจี้ยวที่เรารู้จักอะ
เป็นเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นมั้ง
เออก็เป็นเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น ที่อร่อยว่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลย
เอออร่อย
เออ
ไอ้แดงๆนั่นแหละพ่อค้า
เลือดพ่อครัวนี่หว่า
ปะกุปะกักปะกุปะกัก
<laughs> เลือดพ่อครัวแดงแดง แดงๆแบบนี้ ลองชิมดูว่าเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นรสชาติเป็นไง อืมไม่ใช่ไม่ใช่แบบเต้าเจี้ยวไทยอะไม่ใช่แบบของไทยอะ
พริกมันเปล่าอันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวพอเราชิมอันนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นตาพี่อ้นละ
ใช่มันเยอะมากอ่ะ
อืมอืม
เป็นไงรสชาติเหมือนป๊อกป๊อกไหม
ผมบอกเสน่ห์คนละแบบแต่ป๊อกป๊อกเราสู้ได้
เอาเอาตะกรุดให้พี่หน่อยดิ
บ้าแต่เขาเรียกตะเกียบเรียกที่ไหนวะเนี่ยตะกรุดไอ้นี่หลวงหลวงปู่น้อยเหรอ
เออหลวงปู่น้อยหลวงปู่น้อย
ไอ้บ้า
หลวงปู่น้อย
ไปหยิบ หยิบน้ำใบตองให้พี่หน่อย
ใบเตยโอ้โห
ไอไอ
ไอ้ไอ้ตัวนี้มาเป็นทางตะเคียน
ไอตัว ไอตัวนี้ทีเดียวฉายเลยไอยพี่มันต้อง
เอ้ยในในนางตานี
มันต้องมีไอ้น้ำซดเลยป่ะ
อ๋อ
คืออะไร
ไอ้ซุปมิยาบิอ่ะ
มึงเคยไปญี่ปุ่นปะเนี่ยเขาเรียกซูมิโซะนานๆออกนี่เฉยฉาย
เออ
อืมขอขอไข่ตุ้มหน่อย
ไม่ใช่เขาเรียกไข่ไข่ต้ม คุณคิดว่าไหวไหมฮะกับชามข้าวแกงกะหรี่ชามยักษ์นี้นะฮะ
ผมไหว โอ้ขนาดของกินที่ร้านชุนหัวผมยังกินหมดเลย
อ่ารสชาติของข้าวแกงกะหรี่อันนี้ที่คุณจะรับประทานไป
อืม ผมว่าหมูอะหมูเฮ้ยดีนะ
ดีนะพี่
ผมว่ามัน balance กับข้าวดิ
อ๋อ balance มันเข้ากันไง
อืม
ใช่ไหมอืมคือคนที่สั่งสายแข็งเนี่ยเขาจะสามารถถ้ากินหมดนะที่นี่นะจะมีรูปติดที่บอร์ดที่นี่ให้เลยพี่โอนก็เลยแบบ
เออเออ อ่า อยาก
กูอยากมีรูปติด
เออ
กูอยากมีรูปติดอ่ะ
ว่ะ ก็เลยอ่ะซะหน่อยนึง
เอาซะหน่อย
โอเคนะ
ได้ได้ได้
มึงกินข้าวญี่ปุ่นเป็นข้าวเหนียวเลยเหรอเฮ้ยที่กินเป็นข้าวโบราณเลย
โอ้ยเดี๋ยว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 
ไม่มีแรงจะทำอะไรแล้ว
โอ้ยอิ่มแบบอิ่มแบบไม่อยากพูดอะแล้วแม่งไม่หมดด้วยแต่ว่าถามว่าอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อย อันเนี้ยคือแบบอร่อยจริงๆราเมงร้อยเก้าเก้าพออืดมานี่แม่งเป็นแปดร้อยเลยนะ
ใช่กินไปเยอะมากนะ
ปริมาณที่กินไปผมว่าเท่ากับผมกินราเมงปกติอะสองจาน
โอเคอ่ะคุณให้แจ๊บซะหน่อย
สำหรับผมนะ
สำหรับที่นี่
วันนี้ผมให้ไปเลยก็
สองแจ๊บครึ่ง
สองแจ๊บครึ่งคือ
ขอผมขอสามเนี่ยเพราะว่าได้เยอะปริมาณด้วยไง
อ่ะได้ เติมอีกครึ่งแจ๊บเป็นสาม
อ่า โอเค เพราะความอร่อยให้ไปเลยสองแจ๊บครึ่งแล้วให้ความเยอะของเมนูอีก
วันนี้อ่ะ อ่า เออ ผมลืมไปต้องสามแจ๊บ
อ่า
เพราะว่าที่นี่พนักงานน่ารักมาก
น่ารักสุดๆก็มาที่
น่ารักสุดๆชื่อร้านอะไรอะ
ร้าน The Grand Ramen
ไอ้ยูเมพัทอะไรวะยูเมพัทกูจะผ่อนเฮียแล้วยูเมพัท
ไม่รู้เขา ไม่ใช่ไม่ใช่ The Grand Ramen ยูไม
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 อูไม
อุไมโอ้โหพูดผิดสี่ห้ารอบแล้วเนี่ยอุไมนะอุไมไม่ได้
อูไม เดอะแกนราเมงอูไม
ไปอ่านยูเมอิยังไงวะอุไม
ครับผมก็ยังไงฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันนะครับเหัมือนเดิมกดกระดิ่ง
คร บ ครับ
ประมาณนี้แวะเข้ามากินได้นะน่ารักมากครับที่นี่ไม่ไหวแล้วง่วงมากเลยอยากนอนมากเลยครับผมสวัสดีครับ
อืม
ครับ อืม
โอ้ยออกเออ
ที่เหลือก็เรียกแสอ่อนหมดอาจารย์ไม่มี